เร่งด่วนนะครับ
เร่งด่วน
คนที่ใช้แล้วเห็นผลได้ดีเนี่ยต้องมีพื้นฐานอย่างตัว day cream night cream ไปก่อนนะครับถ้าเราใช้ day cream และ
อืมค่ะ
night cream เป็นตัวปูพื้นไปแล้วเนี่ยพอเราใช้ตัว
ค่ะ
White Complex ตามไป
ค่ะ
ผิวหน้าของเราจะผ่องได้เร็วขึ้น
อืม
กระจ่างใสได้มากขึ้น
ค่ะ
รูขุมขนกระชับได้มากขึ้นนะครับเขามีส่วนประกอบสำคัญหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างมาก ๆ เลย อย่างแรกตัวแอลกลูตาไทโอน
อืม นี่แหละ
ได้ยินเป็นประจำทุกวันนะครับ
ได้ยินกันตลอดเลยเพราะว่าอยู่ในอาหารเสริมสำหรับผิวกระจ่างใสของเราด้วย
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ใน night และก็ day ไม่มีนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวแอลกลูตาเขาก็จะเน้นในเรื่องของการต้านความชรานะครับเป็นตัวแม่ก็เป็น
ค่ะ
Master of Antioxidant เลยนะครับ ก็คือเป็นตัวแม่ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผิวพรรณของเราทาไปแล้วก็จะผ่องขึ้น ลื่นขึ้น
ค่ะ
นุ่มขึ้นด้วย
นุ่มขึ้น
อีกอย่างหนึ่งคนที่เคยรับประทาน Perfecta White
ค่ะ
จะรู้ดีเขามีตัว alpha lipoic acid
ค่ะ
ตัวนี้พอรับประทานไปแล้วเนี่ยผิวจะลื่นเลยนะ ลื่นนุ่มกระจ่างใส
ลื่นเลยจริงๆ เป็นตัวที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆสำหรับแบรนด์
ใช่ครับ
Perfecta ของเราซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงค่ะว่าจะหาแบรนด์อื่นที่มาเลียนแบบเนี่ยก็น่าจะเลียนแบบเราได้ยาก
ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีใครเอาตัว alpha lipoic มาใส่นะครับ เพราะว่าการวิจัยการพัฒนายากมากนะครับ
นะคะ ต้องใช้ความรู้ความชำนาญด้วยในการคิดค้นอัตราส่วนที่เหมาะสม
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัว alpha lipoic ตัวนี้เขาบอกดีกว่าวิตามิน E ถึงประมาณ หกสิบ เท่า
ค่ะ
และดีกว่าวิตามิน ซี ถึงประมาณ ห้าสิบ เท่า
เหนือกว่าทั้งสองตัวเลย
คือเราจับตัวเด่นๆมาใส่ในตัว White Complex
ค่ะ ค่ะ
ทาหน้าไปแล้วก็เช่นกันปัญหาฝ้ากระที่มีอยู่ค่อยๆจางลงไปอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ใครที่เคยใช้ Day กับ Night มามาอยู่แล้วนะคะ
ครับ
หลายๆ คนจะบอกว่าพอใช้ White Complex ปุ๊บ เห็นผลเร็วมากเลย บางคนบอกว่า
ใช่ครับ
สาม วันรู้สึกได้แล้ว
ครับ
บางคนบอกข้ามคืนค่ะ สังเกตตัวเองเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ถามว่าทำไมเห็นผลได้รวดเร็วขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆ แล้วครีมบำรุงทุกอย่างคุณผู้ชม
ครับ
เขาเริ่มทำงานตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยแหละค่ะจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาได้เมื่อไหร่แต่จริงๆเขาเริ่มทำงานตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทาเลย
ใช่ครับ ครับ เขาฟื้นฟูเลย
ฟื้นฟูเลย
ครับ
ทำงานแล้วนะคะบางคนก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
ใช่ครับ
บางคนสังเกตตัวเองมาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ก็จะสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วนะคะว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วนะ
ใช่ครับ
นะคะถ้าแบบนี้เรียนถามอาจารย์ค่ะ หลายคนรู้แล้วว่า อืม White Complex ดีอย่างนี้นี่เอง
ครับ
แล้วมันต่างกับ Day กับ Night ยังไงจำเป็นไหมว่ายังจะต้องใช้
ครับ
Day กับ Night ด้วย
ครับ
ใช้ White Complex อย่างเดียวเลยได้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ก็จะเรียนว่าจริงๆแล้ว Day Cream Night Cream เป็นตัวพื้นฐาน
ค่ะ
ที่เราควรจะใช้กันทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นปัญหาฝ้ากระรอยสิวรอยด่างดำใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเห็นผลได้เร็วมากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามาดูส่วนประกอบหลักๆของตัว Day Cream และ Night Cream กันว่าเขาเน้นในเรื่องอะไรบ้างถึงแก้ไขปัญหาหลักๆของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือทางทีมแพทย์ของเราไปวิจัยศึกษามานะครับว่าอย่างตัววิตามินซีเนี่ยเขาบอกว่าดีมากๆนะครับแต่วิตามินซีก็มีข้อด้อย
อืม ดีมากๆ ค่ะ
ตรงที่ว่าเขาไม่สามารถซึมลงสู่ชั้นไขมันของเราได้
ค่ะ
แต่ตัวแอสคอบิลซึ่งตัวนี้เป็นอนุพันธ์ใหม่ของวิตามินซี
ค่ะ
ซึ่งทางทีมแพทย์ของเราไปวิจัยมาว่าเขาสามารถซึมแบบชั้นต่อชั้น
ค่ะ
เข้าไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของฝ้ากระได้อย่างตรงจุดเลย
อืม
ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพก่อนใช้จะมีรอยด่างดำรอยเหี่ยวย่นอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเซลล์ผิวก็ดูแห้งๆนะคะ
ไม่มีน้ำไม่มีนวลเลยใช่ไหมครับดูไม่ค่อยสดใส
ค่ะ ค่ะ
พอเราทาตัวแอสคอบิลซึ่งอยู่ในตัว day cream ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้จางลงลดลงได้เร็วมาก
อืม
ผิวหน้ารอยดำๆที่เกิดจากฝ้ากระที่เป็นอยู่ค่อยๆจางลงไปผิวพรรณจะดูผ่องกระจ่างใสได้มากขึ้นและปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ปลอดภัยด้วยอันนี้สำคัญ
ใช่ครับ
วิตามินซีบางคนจะระคายเคืองนะคะ บางคนระคายเคืองวิตามินซีก็มี
ใช่ครับ ใช่ในบางคนเกิดการระคายเคืองแต่ว่าตัวแอสคอบิลตัวนี้เป็นอนุพันธ์ใหม่เป็นฟอร์มใหม่อีกฟอร์มหนึ่งที่ดีกว่าอัตราการระคายเคืองน้อยมากๆนะครับ
ค่ะ น้อยกว่ามากๆเลย
น้อยกว่ามากๆนะครับถัดมาคนที่มีผิวหน้าหยาบกร้านหรือถูกทำลายมาจากการใช้ครีมกัดหน้า
ค่ะ ค่ะ
ครีมหน้าเด้งครีมลอกหน้ามาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยฟื้นฟูผิวหน้าได้เร็วมาก
อืม
เป็นตัวการชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้
ค่ะ
ป้องกันมะเร็งผิวหนังได้
อืม
ฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายมานะครับคนที่ถูกกัดหน้ามาใช้ตัวนี้ไปแล้วสังเกตอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าผ่องขึ้น
อืม แหมนันดูรูปจำลองแล้วเข้าใจเลยเวลาที่เราสัมผัสรูปบนใบหน้าแล้ว
ครับ
มันไม่เรียบเลยมันช่างขรุขระอะไรอย่างนี้คือเป็นเหมือนในรูปนี้จริงๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วพอเราทาเจ้าตัว day cream night cream ไปนะคะมีส่วนประกอบนี้อยู่ก็จะทำให้ผิวมีความเรียบลื่นขึ้น
ใช่ครับ
นะคะเปล่งปลั่งขึ้นอืม
ใช่ครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นในเรื่องของซูโดอัลโทรโมนัสตัวนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรธรรมชาติที่อยู่ในแถบขั้วโลกเหนือ
ค่ะ อืม
ก็เน้นในเรื่องของการกักเก็บน้ำใต้ผิว
อืม
ให้เรามีความชุ่มชื้นตลอดเวลา
อ๋อ
คนที่มีผิวหน้าแห้งมากๆนะครับใช้ตัวนี้ไปแล้วชุ่มชื่นในครั้งแรกเลย
อ่ะค่ะ ครั้งแรกเลย
ในครั้งแรกสัมผัสว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นเลย
บางคนบอกว่าหน้าแห้งมากๆถึงขั้นลอกเป็นขุยเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ทาตัวนี้ไปแล้วเนี่ยปัญหาจะลดลงไปได้เยอะมาก
จริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องบอกว่า
นะครับ
ประสบการณ์ส่วนตัวอีกแล้ว อย่างนั้นเองอย่างเงี้ยเคย
ครับ
ระคายเคืองมาจากไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองแพ้อะไรมาไม่ไม่รู้ว่าเป็นสเปรย์หรืออะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ปรากฏมีเป็นผดๆขึ้นทางหน้าเลย
ครับ ครับ
ต้องเรียนตามตรงว่าไม่รู้จะใช้อะไรก็
ครับ
day cream นี่แหละ
ครับ
ทั้งเช้าแล้วก่อนนอนไปก่อนในช่วงนั้นเป็น day cream ไป
ใช่ครับ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะอาการระคายเคืองหรือว่าอาการแพ้เนี่ยนะคะ ที่ทุเลาลงรวดเร็วมากสามวันเอง
ใช่ครับ
ดีขึ้นเลยอาจารย์ค่ะ
เพราะเขามีส่วนประกอบดีๆเหล่านี้นั่นเองที่แก้ไขปัญหาของคนที่มีผิวแพ้ง่ายมากๆบอบบางมากๆใช้อะไรก็เป็นผื่นใช้อะไรก็แพ้ใช้ตัวนี้ไปแล้วนะอาการแพ้จะลดน้อยลงบำรุงผิวหน้าได้เร็วขึ้นนะครับที่สำคัญเนี่ยเขายังกระตุ้นช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ใต้ผิวหนังและด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม นะคะ โอ้โห ค่ะ อันนี้ดีมากๆเลยเราจะได้แบบผิวเด้งๆได้เหมือนผิวเด็กๆอ่าค่ะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นพืชอีกหนึ่งตัวที่เราใส่ลงไปเขาเรียกตัวสกูเทลาเลีย
ค่ะ
คนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใส
ค่ะ
มีรอยด่างดำตามใบหน้า
อือหือ
ใช้ตัวนี้ไปแล้วผิวหน้าก็จะนุ่มชุ่มชื่นฝ้ากระจางลงอย่างต่อเนื่องนะครับผม
อืม ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ต้องนำเข้าอืมค่ะ
ต้องนำเข้านะครับ มีอีกหลาย ๆ ตัวเลยที่เราจะพูดถึงอย่างตัวอะมิโนเพปไทด์ก็ผิวดูสดใสสุขภาพดีดูเนียนละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
ก็เน้นในเรื่องของการช่วยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ตัวที่พูดถึงเลยนะครับ
เยอะมากๆ ต้องบอกว่าส่วนประกอบเขาเยอะจริงๆนะคะทั้ง
เยอะมากครับ ใช่ครับ
day cream แล้วก็ night cream
ใช่ครับ
ของ Perfecta ด้วยนะคะทีนี้ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนะก็ยังเราได้คุยกันและยังมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วตอบไม่ทัน
ใช่ครับ
นะคะถามกันมามากมายเลยค่ะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น สภาพผิวหน้าที่แตกต่างกันออกไป
ครับ ครับ
นะคะ จะสามารถใช้ day cream night cream นี้ได้หรือเปล่า
ครับ ได้ครับแสดงว่าคนที่มีผิวหน้าแห้งมากๆ
ค่ะ ค่ะ
มันมากๆ คนที่มันมันมากๆเนี่ยใช้ไปแล้วก็จะลดความมัน ลงไป
ค่ะ
ส่วนคนที่มีผิวหน้าแห้งมากๆ ก็จะชุ่มชื่นมากขึ้นเพราะเป็นตัวปรับสมดุลของผิวหน้าเรานะครับ
อืม อืม นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย เรียกว่าคุณผู้ชมขาเป็นคำตอบของใครที่บอกว่าอยากจะมีสุขภาพผิวที่ดี
ครับ ครับ
นะคะ ตัวนี้เลย day cream night cream เป็นคำตอบที่ต้องบอกว่าเบ็ดเสร็จเลยอยู่ในนี้ทั้งหมด
ใช่ครับ
เพราะว่าครอบคลุมค่ะ all in one ด้วยนะคะในทุกปัญหาผิวเลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวนะคะ
ครับ
หน้ามันรูขุมขนกว้าง
ใช่ครับ
แม้กระทั่งคุณผู้ชม ใครที่บอกว่าเป็นสิวเซียนเยอะๆแต่ก่อนนั้นจะมีสิวเซียนบริเวณนี้เลย
ใช่ครับ
จมูกแล้วก็แถบนี้เลยเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
พอใช้ day cream night cream มันช่วยเรื่องสิวเซียนได้ด้วยอาจารย์ค่ะ
ช่วยได้ครับ คือสิวเซียนที่เกิดจากพวกไขมันอุดตันตาม
ค่ะ
ขนอ่อนๆของเราตามจมูก มันจะมีพวกขนอ่อนๆใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เป็นจุดดำๆแล้วทาตัว
ค่ะ
night cream เป็นประจำเนี่ย สิวเซียนต่างๆ ลดน้อยลงไปแทบจะไม่มีเลยนะครับ
อืมและสิวเซียนไอ้จุดๆดำๆเนี่ยคุณผู้ชมมันทำให้หน้าเราหมองคล้ำนะ
ใช่ครับ
แต่พอใช้แล้วมันไม่มีปุ๊บเนี่ยหน้ามัน bright ขึ้นจริง
บางคนชอบไปบีบ พอไปบีบเสร็จแล้วก็เป็นรู เป็นรูเป็นรูกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เราใช้
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
night cream ไปแล้วเนี่ยรูจะกระชับมากขึ้นด้วยนะครับ
นะในเรื่องของรูขุมขนหรือว่ารูสิวเซียนที่เราบีบออกมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่แนะนำให้บีบด้วยจริงๆแล้ว เพราะว่าบ่อยครั้งค่ะที่นันเองประสบการณ์ส่วนตัวอีกแล้ว
ใช่ครับ
บีบปุ๊บสิวอักเสบขึ้นทันทีเลย
ใช่ครับ
นะคะ อยากไปทำดีกว่าค่ะ เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะบอกว่าทำงานออกแดดบ่อยๆ สภาพผิวเสียมากเลยค่ะ
ครับ
มีตัวไหนช่วยปรับสภาพ
ครับ
ได้ดีบ้างคะ ออกแดดในนั้นว่าผิวคล้ำหนึ่ง
ผิวคล้ำแน่นอนครับ
หยาบกร้าน
หยาบกร้าน
เสี่ยงกับการเป็นฝ้าไม่รู้เป็นแล้วหรือยังไม่ทราบนะคะ
ใช่ครับ ที่ปัญหาเหล่านี้เราใช้ตัวเวชสำอางที่ดีอย่าง Perfecta ทั้ง Day Cream
ค่ะ
แล้วก็ Night Cream เป็นประจำอย่างสองตัวเนี้ยนะครับ
ของตัวนี้ค่ะ
ปัญหาที่เราออกแดดบ่อยๆ เป็นสิวง่ายๆเป็นฝ้าง่ายๆ
อือหือ
เป็นฝ้าง่ายๆ ใช้ไปแล้วปัญหาลดลงไปได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ ลดลงได้เยอะเลย เพราะว่าต้องเรียนตามตรงค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ประทับใจนะคะ แล้วก็เป็นสมัครตัวเองเป็นครอบครัว Perfecta ไปเลยเนี่ย
ครับ
จะประทับใจจากการที่ฝ้าจางลง
ใช่ครับ
แบบเห็นผลแล้วส่วนใหญ่แต่ละท่านเนี่ยจะเคยใช้มาหลายผลิตภัณฑ์และ
ครับ
แต่ไม่เห็นผลสักที
จะเรียนว่าจริงๆแล้วท้องตลาดมีเยอะมาก
ค่ะอาจารย์
แล้วในทีวีก็มีเยอะมาก
โอ้โห เยอะมาก
หลายคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี รู้สึกแย่ไปเลยว่าการซื้อของจากโทรทัศน์เนี่ยไม่ดี จะเรียกว่าจริงๆแล้วมีของดียังเหลืออยู่
ค่ะ ใช
ตอ่นนี้
นะคะ
อย่าง Perfecta เนี่ยเรามีทีมแพทย์ที่จบทางด้าน
ค่ะ
diploma ผิวหนังจากอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยจากอเมริกา
ค่ะ
เป็นคนคิดค้นเป็นคนวิจัย
ค่ะ
เรามีตัวตนเรามีคลินิก เราไม่ได้มีแต่
ค่ะ
call center อย่างเดียวที่หายตัวไปแล้ว ติดต่อไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ไหมคะ
เรามีตัวตนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีคลินิก
มีตัวตนใช่ค่ะ
เรามีแพทย์จริงๆอยู่ เพราะฉะนั้นมีการวิจัยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ที่สำคัญมีการจดแจ้งผลิตที่อย.ทุกๆรายการ
ค่ะ
คือมากขนาดนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องการอะไรมากกว่านี้นะครับคือทุกอย่างมันปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
อืมมั่นใจได้ นะคะ จริงๆแล้วต้องอยู่ที่เรารู้จักเลือกมากกว่า
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มั่นใจแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของรายการ Healthy Zone ด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่เราได้นำสิ่งดีๆเนี่ยมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักจริงๆ
ครับ
จะได้ไม่ไปผิดทิศผิดทางกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็สามารถมีสุขภาพผิวที่ดีได้แบบง่ายๆเลยและอย่าง เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะ แนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย
จำเป็นด้วยนะครับ
จำเป็นมากๆเลย ถ้ามีอยู่แล้วที่ชอบชอบก็ทาตัวนั้นไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังมองหาอยู่เลย
ใช่ครับ
ยังไม่เจอตัวที่ถูกใจ
ครับ
ทาง Perfecta ก็มีครีมกันแดดของ Perfecta เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
เรามีสองสีให้เลือกนะครับจะเป็นสีขาวหรือเป็นสีเนื้อสีเบสก็ได้นะครับใครที่ชอบแต่งหน้าก็อาจจะเป็นสีเนื้อไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนใครที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าก็เป็นสีขาวธรรมชาติไปนะครับ
นะคะจะแนะนำว่าถ้าเป็นคุณสาวๆ สีเบจดีมากๆเลยเพราะว่าไม่ต้องง้อแป้งเลยค่ะ
ครับ
เราออกทำงานนะคะ แล้วเหงื่อออกไปเถอะ ไม่มีเป็นคราบไม่ไหลย้อยไม่หลุดแน่นอน
ครับ
หน้ายังนวลเนียนอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรกันน้ำ
ครับ เรามาดูเนื้อครีมกันว่าตัวกันแดดตัวนี้ที่น้องนันบอกว่าใช้ไปแล้วเนี่ย แต่งหน้าได้ง่ายมากนะครับ
นันแนะนำหลายคนแล้วหลายคนอืมประทับใจเลยทีเดียว
ครับ
นะคะ สีจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะ ให้ดูในเรื่องของสีครีมกันก่อนบีบออกมา
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ นี่เลยจะเป็นสีเบจแบบนี้อาจจะดูคล้ายๆสีเนื้อเราอยู่แล้ว
ใช่ครับ
และต้องบอกคุณผู้ชมว่าเกลี่ยง่ายมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ป้องกันในเรื่องของรังสี ยู วี เอ ยู วี บี เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ตัวนี้เขายังเน้นในเรื่องของริ้วรอยแห่งวัยได้ด้วย เพราะว่าเรามีตัว
นี่เลยค่ะ
tocopheryl acetate
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เป็นอนุพันธ์หนึ่งของวิตามิน อี ซึ่งในหลายๆผลิตภัณฑ์ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้นะครับ
ค่ะ นะคะ
แต่ว่าทางทีมแพทย์ของเราเนี่ยใส่ลงไปด้วย ก็จะเน้นเรื่องริ้วรอยแห่งวัยได้มากขึ้นนะครับ
นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมว่านวลเนียนขึ้นมาเลย
ครับ
นะคะ หลายๆคนจะบอกว่าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงประทับใจมากๆข้างนี้คือข้างที่ทานะคะแล้วก็กันน้ำแล้วไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยแล้วแห้งแล้วคุณผู้ชมค่ะไม่ทิ้งความมันเลยคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามันแห้งแล้วจริงๆนะคะ
ครับ
แนะนำใครที่อยากจะใช้นะคะ ก็โทรไปที่ call center ได้
ครับ
ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง เก้า สี่ หก แปด ถึง เก้า เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่คุณหมอคิดค้นวิจัยมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช่แค่กันแดดเท่านั้น แต่ว่ากันริ้วรอยได้ด้วย อันนี้เนี่ยวิเศษมาก
ใช่ครับ ทำให้ทำให้ริ้วรอยแห่งวัยดูตื้นขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ บางคนจะกลัวในเรื่องของการใช้ครีมกันแดดกลัวว่าจะอุดตันไหมจะเป็นสิวไหมอะคะอาจารย์
ใช่ครับ บางคนเนี่ยบอกว่าต้องใช้ เอส พี เอฟ สูงๆ จะได้ป้องกันแดดเยอะๆ
ค่ะ
จริงๆ ไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ไม่จำเป็น
เอส พี เอฟ ที่เหมาะสมก็ประมาณทั้ง สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ก็ได้
อืม
มากจนเกินไปเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้สิวอุดตันได้ด้วยความมันบนใบหน้าก็มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
สะท้อนแสงแดดได้มาก แต่ว่าเขาจะใส่สารบางอย่างที่สามารถที่ทำให้ผิวหน้าเกิดอาการระคายเคืองได้มากขึ้น
ระคายเคือง
แต่ถ้าน้อยจนเกินไปก็ ไม่สามารถสะท้อนหรือดูดซับแสงแดดได้พอควรนะครับได้ไม่ไม่เหมาะสมนะครับ
นะ ค่ะ ค่ะซึ่งต้องบอกว่าสูตรของ Perfecta เป็นสูตรที่คิดค้นคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้ว
ครับ
ลงตัวแล้วเหมาะสมกับประเทศไทยที่สุดต้องพูดแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับ